สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ teacher พึ่งอีกหนึ่งครั้งค่ะในวิชาสปช. เด็กๆคะในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรกันไปเอ่ยยังจำได้ไหมคะ หน่วยสัตว์น่ารักใช่ไหมคะเด็กๆ ในหน่วยสัตว์น่ารักนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่ามีประเภทของสัตว์อะไรกันบ้างนะ มีประเภทของสัตว์อะไรคะ สัตว์บกใช่ไหมคะ สัตว์บกนะคะ ก็จะมีที่อยู่อาศัยอยู่บนบกใช่ไหมคะเด็กๆ และประเภทของสัตว์ น้ำ สัตว์น้ำนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มใช่ไหมคะ เด็กๆคะ แล้วสัตว์ที่เราได้เรียนรู้อีกหนึ่งประเภทคือสัตว์อะไรเอ่ย เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีสัตว์อะไรบ้างนะ เด็กๆยังพอจำได้ไหมคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้ค่ะ teacher พึ่งนะคะก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ teacher พึ่งมีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับสัตว์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังเพลงกับ teacher พึ่งหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ฟังเพลงของ teacher พึ่งไปแล้ว สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้นะคะ teacher พึ่งค่ะ ก็มีกิจกรรมศิลปะนะคะ ให้เด็กๆนะคะได้ลองพับ กระดาษนะคะเป็นภาพหน้าสัตว์นะคะ วันนี้ค่ะ teacher พึ่งจะพาเด็กๆพับพี่กระต่าย หรือว่า rabbit นั่นเองค่ะเด็กๆ กระต่ายเป็นสัตว์บก หรือสัตว์น้ำ หรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันนะ กระต่ายเป็นสัตว์บกใช่ไหมคะเด็กๆ และยังสามารถเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปพับกระต่ายกับ teacher พึ่งหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปพับกระต่ายกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะนำกระดาษนะคะมาพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ โดยที่เด็กๆนะคะจับกระดาษด้านบนมุมขวานะคะ พับลงมาด้านล่าง ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะได้รูปสามเหลี่ยมแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะตัดในส่วนที่ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมออกนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการตัดค่ะ ต้องขอรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดให้เด็กๆด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆนะคะ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆกางออก และพับให้เกิดรอยเส้นทะแยงมุมค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆพับได้เส้นทะแยงมุมแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่ะ พับฐานขึ้นเล็กน้อยนะคะ เด็กๆ ให้เป็นรูปทรงคล้ายๆเรือแบบนี้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆพับฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่ะ จับปลายด้านขวาพับขึ้นไปด้านบนนะคะ โดยสังเกตจากเส้นกึ่งกลางนะคะ ด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ พับขึ้นด้านบน โดยสังเกตจากเส้นกึ่งกลางได้เลยนะคะ เด็กๆ และเมื่อเด็กๆนะคะ พับเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่ะพลิกกลับด้านนะคะ แล้วจับปลายแหลมด้านบนนะคะ พับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะ พับปลายด้านบนเข้าข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่ะ พลิกกลับด้านอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อพับปลายมุมแหลมด้านล่างนะคะ พับขึ้นนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆกลับด้านมานะคะ เด็กๆสามารถเขียนตา จมูก และปาก หรือว่าจะตกแต่งพี่กระต่ายของเด็กๆนะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆพับกระต่ายออกมาได้แบบ teacher พึ่งไหมเอ่ย ในส่วนของผลงานนะคะ teacher พึ่งนะคะ ต้องขอรบกวนผู้ปกครองค่ะถ่ายภาพเด็กๆนะคะ คู่กับผลงานส่งกลับมาให้ teacher ดูบ้างนะคะ เด็กๆคะสัตว์นะคะ มีอยู่รอบๆตัวเด็กเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เห็นสัตว์แล้วถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เด็กๆนะคะ ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลเขานะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ เด็กๆให้อาหารสัตว์นะคะ เด็กๆก็จะต้องระมัดระวังอันตรายจากสัตว์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ teacher พึ่งนะคะได้พาเด็กๆนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆชนิดเลยนะคะ ดูสิคะว่าครั้งหน้านะคะ ในสปช.เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก และได้ทำกิจกรรมอะไรในวิชาสปช.กันอีกนะ สำหรับวันนี้ค่ะ teacher พึ่งนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ